กระท่อมละสังขาร หลวงปู่สวง บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์
58 นั่นเพิ่น ไปแปดหมู่เถอะ 58 85 ก็เอาไป เลข 31 มันสิมีมา เดี๋ยวฝันเห็นช้าง
บ่แม่นตกลงมาสองอันน่ะนะ ก็เลยขอใหม่
ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากทางไหนเนาะ
ศรีสะเกษค่ะ มาจากศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนจะถูกรางวัลนะเนี่ย
มีแต่ศรีสะเกษหมดทุกคนนั่นแหละ
ใครเนาะจะโชคดี
ก็ให้โชคดีทุกคนเด้อเนาะ
ได้เลขตัวไหนเมื่อสักครู่นี่
ยังบ่รู้เด้อ บ่ทันได้ขอนั่น
ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
ได้ขึ้นไปเลยบ่
ยังไม่ได้ขึ้นไป
ยังค่ะ
อ๋อ
มานั่งพักผ่อน มากิน
ให้หน้าเมื่อนั้นเอา
มาดื่มน้ำ ไม่เนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะ
อ๋อ ดื่มแล้ว
จ้ะ ขอหลวงปู่ดื่มหิวนะ
น่าจะมาดื่มตอนมันออก 42 เนาะ จะได้ถูกเลขด้วย ดื่มด้วย
เนาะ นี่นะ ออก 42 นั่น
ช่วงเพิ่นมากันนั่นเด้ ที่ว่า 42 นั่น
อ๋อ จ้ะ
มา 42 มาตอนนั้นมาเห็นนี่ 42
ได้บ่
ได้ 100 กว่าบาท
โอ้ ได้ 100 กว่าบาท
มันทำบ่ได้หลาย มันได้น้อย 100 กว่าบาท
โอ้ ดื่มพร้อม ถูกเลขพร้อม
นี่นะ ว่าแต่มันสิเปลี่ยนใหม่แล้ว
เพิ่นรับรู้แล้วติ ขอเพิ่นแล้ว
รับรู้แล้วล่ะเนาะ ปู่เพิ่น โอ้ย
เป็นจังไดครับ
10 บาท
ได้ 10 บาท โอ้ย ปู่ให้แค่นั้นแหละ
บอกว่าอยู่ที่นู่นน่ะ เข้าทรงอะ
โอ้ ขอเท่าไหร่เที่ยวนี้
12 ล้าน
12 ล้าน โอ้ย
คันได้สองใบแล้ว
คันไปซื้อก็ 12 บาทคือเก่าหรือบ่ ซื้อลอตเตอรี่สองใบแล้ว
จ้า
ซื้อตัวไหน
มันบอกว่า 12 ล้าน
ซื้อตัวไหน
65
โอ้โห เลขสวย 65
จ้ะ
เลขดังตัว 65
ตอนแรกบอกว่าจะเอาใบเดียว
จ้ะ
ทีนี้เขาบอกว่า เหลืออีก ผมจะให้หมดเลยเนี่ยเขาว่า มันคือสองใบ
ได้สองใบ 65 สองใบ
จ้ะ
เออ เลขสวยเนาะ มาขอพรหลวงปู่ขอ 12 ล้าน
จ้ะ
ครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไฟที่ไม่มีวันดับคือที่นี่เด้อนะครับ คุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปดู จากพี่เขาขอเลข ที่ต้นมะขาม สาธุ ได้ไหมครับ สวัสดีครับ ได้ไหมเลขเนี่ย
บ่
เฮ้ย
สายมึงมาถ่ายเบิ่งนี่บ่
ปุ๊บเป็น โอ้ ปู่เนี่ยทาแป้ง ปู่เยอะแท้
ทาแป้งเสี่ยงดวงให้หลวงปู่
ซื้อมากระปุกหนึ่งหมดเกลี้ยงเลยเนาะในทาเนี่ย
ให้หลวงปู่เอาตัวเด็ดๆ ให้ลูกหลานแม่มื้ออื่น
เพิ่นได้สามตัวบ่อยมากเลยนะเนี่ย ต้นมะขามหลวงปู่ปลูกเอง
แม่น
หลวงปู่ปลูกเองมันก็สิเกี่ยวกันตำ
ถ้าเป็นตรงเรียบๆ ก็ได้จ้ะ ลอง
ยามใดแล้วเนี่ยเพิ่นสร้างไว้แต่ยามใดเนาะ องศาเพิ่นก็ปาบ่หน
แต่ว่าก็แปลกเด้อล่ะ ต้องอยู่นี่เนาะ บ่มีคนมือไวเนาะ
ครับ บ่มี บ่มี
ฮะ
อยู่นอกกกไม้ อ้าว ลองเบิ่ง
บ่มีผู้มือไวมือหยังเลย ใครอยู่
มือกล้องก็ส่องเบิ่งให้ดีเด้อ เราไปแจ้งเอา 99 ล้าน
ของเจ้า
เจอบ่
แต่ข้อยเห็นเป็นอันนี้ นี่
เป็นหยังครับ
เห็นเป็น 2 แล้วก็ตัวนี้ 4
24
เห็นเป็น 42 คืออยู่โอ่งน่ะ อ่ะ
เคยถูกมากับ 42 ก็เลยเห็นเป็น 42 อีก จะมาเลขเก่านี่บ่
สิมาเลขเก่าบ่
เออ เลขนั้น
ขอเพิ่นข้างบน
นี่ แต่อยู่นี่ก็ยังเป็น 2 นี่ เห็นบ่
เห็นหยัง
นี่ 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 2 นี่
เดี๋ยวขอดูกล้อง นี่ โอ้ 2 อีหลีตัวเนี่ย
เออ
2 24 อีหลีเลย เออ นี่ 2 นี่ 4 เอ๊ะ งงมากเลย
หรือมันจะกลับบ่
เออ 24
แต่ก่อนมัน 42 เดี๋ยวนี้มันจะกลับเป็น 24 บ่
เออ
ย่านอยู่เนาะ
โอ้ย สาธุ หลวงปู่ออกยังออกมาเถอะ
24 24 42 24 2 อันก็ว่าไป สอง ซื้อขึ้นซื้อลง
เขียนออกมาตัวเด็ดๆ ให้แน่
งั้นบ่พ่อใหญ่ตี
เฮ็ดหยังทางโน้น 24 บ่
เนี่ย เพราะว่านี่ นี่ นี่มันมานี่ นี่มันเป็นนี่ เป็น 4 นี่ นี่ก็เป็น 2
เดี๋ยวเจ้าก็สิเห็นเอา
เออ
เดี๋ยว
เห็นบ่ เห็นบ่
เดี๋ยวขอขยายดูแบบจะบ่า ชัดๆ หน่อยเนาะ โอ้ 4 ชัดมากจริงๆ ด้วย นี่ 4 ตัวใหญ่ด้วยนะ
เออ
อ๋อ ข้างหลังเหมือน 6 ต้นแล้วเนาะ
เออ
46 246 อย่างแม่นบ่นี่
เออ แม่น
อ๋อ
แม่น
246 บ่ นี่มันก็เลข 6 เนาะ แต่มันเลข 6 มันจะ
นี่ 2
จ้ะ
ก็จะ
แล้วก็ 4
ไปหยอดตรงนั้น
6 ก็เหมือนจะ ดูอีกทีนึงเหมือน 4 เนาะ แต่ว่ามันมีหัวขึ้นไป
มีหัว
ก็เลยน่าจะเป็น 6 246 แหละ โอ้ย แม่นออกงวดนี้บ่ 46 ยังไม่ออก นานแล้วไม่ออก อ๋อ บ่ทันออก
ทันออกก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ
เมื่อกี้เซียมซีได้ตัวไหนครับ
ไม่ได้เสี่ยมเลย
ว่าหันนี่ 44
44
00
อ๋อ
เสี่ยง 4400
00 อันนี้ก็ 244 ได้นี่ 244 หรือ 246 ที่ต้นมะขามหลวงปู่ ซื้อไว้ยัง ซื้อไว้ยัง ยัง
ยัง
จะซื้อตัวไหนงวดนี้
เนี่ยนะ เดี๋ยวไปดู นี่แต่ก็
ที่มือกล้องมาถ่ายอย่างนี้เคยถูกบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ถูกครับ ไหน
นี่ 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 42 นี่
42 อีกแล้ว
นี่ นี่ นี่
เห็นบ่
เห็นสองที่เลยเนาะ ต้นมะขาม
นี่ก็ 2 นี่ก็ 4 นี่ก็ 2
424
ถ้าคนดวงจะดีนี่
ก็ไม่แน่เนาะ
นี่ นี่
จะบะชัดอยู่เนาะ ชัดมากเลย 42
4 นี่ชัดเจนเลย 4 นี่ชัด
4 ชัดมาก อ่ะ ใครเห็นยังไงก็
4 กับ 2 เห็นบ่ นี่ 2 นี่ตัวนี้นิดนี่
2 เล็ก
อันนี้จะเป็น 4 อันนี้จะเป็น 1 ตัวนี้จะเป็น 5
แล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งเอา
ดวงไผดวงมันล่ะ
ดวงไผดวงมันนะ
ดวงไผของมันเนาะ ใคร นะครับ นะ ต้นมะขามหลวงปู่ โอ้ย ทำไมร่มรื่นดีแท้เนาะ ร่มเย็นสบายเลย
เนี่ยไปไกลก็เห็นชัดเจนที่ว่า
ครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขก็ 42 นะครับ เห็น 24 244 หรือว่าเป็น 246 นะครับ อีก แล้วแต่ใครจะเห็นนะครับเนาะ ดูด้วยกันนะครับนะ ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยเด้อ เนาะ ขอเพิ่น
ขอปู่นี่ล่ะ แล้วเรียกโตน
มาจนกว่าเพิ่นจะให้เฮา
แม่น บ่แม่นเคยได้แล้วบ่ หลายรอบแล้วบ่
ก็มา แม่แล้ว มาเที่ยวก่อนนั่นล่ะ ก็มาได้ 42
เมื่อเที่ยวก่อนได้ 100
ได้เงิน 100 กว่าบาท
ได้ 100 กว่าบาท ใช้เงินหมดก็เลยมาอีก
ก็มา งวดก่อนนั่นก็งวดสองนี่ก็มา ก็ได้ 31
ก็ได้อีก
มันออก 32
อ๋อ
ออกซื้อ 73 มันออก 83
อ๋อ หลวงปู่
แม่นั่น
หลวง สงสัยหลวงปู่บอกว่าถ้าเงินไม่หมดไม่มาหาหรอกว่างั้น
นี่ก็บ่มา จังได๋ก็
มันก็ไกลเนาะ ก็มาบ่ได้ นี่ไกล
เออ อยู่ไกล
ไกลที่แสนจะมาลำบากนี่ จ้ะ ยางชุมน้อยพุ้นเด้อ
โอ้ ยางชุมน้อยบ่
จ้า
พุ้นล่ะ อันอำเภอหอมหลายๆ พุ้นล่ะ
ยางชุมน้อย อำเภอหอมหลายๆ
ใกล้ๆ เด้อ
อำเภอยาง
กว่าจะมาได้
นั่นแหละ
อ๋อ ศรีสะเกษเนาะ
ศรีสะเกษอยู่ แต่ออกจากศรีสะเกษไปมันต้อง 30 กว่าโล
30 โล จ้ะ มันไปทางอุบลดิ
ทางอุบลทางพุ้นล่ะ ไปทางกันทรม ไปทางไอ้นี่เนี่ย แต่ยางชุมไม่ถึง ยังไม่ถึงกันทรมหรอก
อ๋อ จ้ะ
จากยางชุมไปกันทรม 32 โล
ทางเข้ามาก็ลำบากเนาะ ที่เมื่อกี้เนี่ย
เออ ทางเข้ามาลำบากแฮง
ลำบากก็อดทน
อดทน
อยากจะเห็นหลวงปู่ มาขอหลวงปู่
มายากก็ต้องคอย
ก็ต้องมา
ก็ต้องมา
บ่จ่มสักคำเลย
คันตั้งบ่มีจ่ม
บ่จ่ม
บ่จ่ม
คันทางไปหน้านี่สงสัยจ่ม
คันว่ามาหาหลวงปู่นี่บ่จ่ม
บ่จ่มเลย
เป็นจังได๋ก็ คันได้มาก็ดี
ก็แปลก มาหาหลวงปู่มีใครกล้าจ่มเลย
บ่ บ่
<laughs> ย่านบ่ถูกเลข
แม่นถูกบ่ถูกก็บ่
บ่จ่มเนาะ จริงเนาะ
เพราะว่าเขาเคยไปวัดไปวา เคยหาครูบาอาจารย์
ขนาดรถติด รถติดยังบ่จ่มเลยเด้
นั่นบ่ รถหยังติดอยู่นั่น รถเก๋งนั่น
รถเก๋งติดอยู่บ่
ของไปผู้จอดอยู่ข้างทาง
เออ รถอีหยังล่ะ
ครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขก็ตามนี้นะครับนี่
มาหาปู่ได้
โอ้ย น้ำเยอะมากนะครับ น้ำหลวงปู่ นี่แล้วหลวงปู่โยนเหรียญขุขันธ์หนึ่งเมื่อก่อนหลายเหรียญนะครับ อยู่ในนี่ แล้วก็จะมีแก้วแหวนเงินทองที่หลวงปู่โยนทิ้งไฟกับโยนลงสระนะครับเนาะ โยนลงสระกับโยนทิ้งไฟนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ย ตรงนี้สระนะครับ แล้วก็หันมาด้านนี้ ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ ขี้เถ้ากองไฟหลวงปู่สวง ท่านโยนเผาเงินนะครับ ที่สะเดาะเคราะห์ให้ FC นะครับ ให้ญาติโยมนะครับ ถ้าใครมีเคราะห์ก็เผาไปนะครับ นะ หลวงปู่ไม่ยึดติด อันนี้ก็เลข 42 ที่เห็นเมื่อกี้นี้ 42 เนาะ 426 เฮ้ย 24 เมื่อกี้นี้เห็น 24 เนาะ สิกลับกันบ่ มันออก 23 แล้วก็จะมา 24 ครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงๆ รวยๆ สาธุ สาธุ นะครับ โดยตัวเลขนะครับ 246 หรือ 24 หรือ 244 นะครับ ที่ FC มาเห็นในต้นมะขามหลวงปู่สวง เอาประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม